สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะ เริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลที่ถูกต้องกันหน่อยที่เขาว่ากันว่ากาแฟน่ะไม่ควรดื่มตอนเช้าจริงหรือไม่ แล้วในขณะเดียวกันถ้าเกิดจะดื่มกาแฟให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดควรต้องดื่มตอนไหน ในขณะเดียวกันจะพาไปติดตามวิธีการแก้ไขปัญหาทางเรื่องของถุงใต้ตาหย่อนคล้อย และหนังตาตกเมื่อเข้าสู่วัยผู้สูงอายุทำอย่างไรได้บ้าง พักสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ หลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายและภาวะเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัว ส่งผลทำให้ประชาชนส่วนใหญ่หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมาก เพื่อให้ห่างไกลจากโรค และลดการพึ่งพาการใช้ยา เน้นการป้องกันมากกว่าการรักษา และนี่ก็คือเป้าหมายหลักสำคัญของการอบรม หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้าที่นำมาใช้อย่างต่อเนื่อง และมุ่งเน้นเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมออกไปสู่สาธารณชน ในช่วงที่ผ่านมาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้าได้มีการเปิดการอบรมศาสตร์การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมจำนวนสองรุ่น มีผู้บริหารระดับสูงทั้งของหน่วยงานภาครัฐ เอกชน สื่อมวลชน ให้ความสนใจเข้าร่วมการอบรมกว่า สองร้อย คน เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้นำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และเพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมอย่างต่อเนื่อง ทางหลักสูตรเตรียมเปิดการอบรมไฮด้ารุ่นที่สาม สำหรับหลักสูตรไฮด้ารุ่นที่สามได้เปิดรับสมัครแล้ว เป็นการเรียนรู้ศาสตร์การแพทย์แผนใหม่ โดยนำจุดเด่นของแต่ละศาสตร์มาประยุกต์เข้าไว้ด้วยกัน นั่นคือแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน แพทย์ดุลยภาพบำบัด และแพทย์ตามแนวธรรมชาติบำบัด เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม ได้มีความรู้ที่ทันสมัยในการดูแลสุขภาพ และสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปดูแลสุขภาพตนเอง ครอบครัว และช่วยเหลือสังคมต่อไป
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
ขอบคุณทุกน้ำใจที่ทำให้ชีวิตพวกเราดีขึ้น แค่เปิดบัญชีเงินฝากปันน้ำใจ ดอกเบี้ยสูง หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ คุณรับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และปันน้ำใจไปช่วยเหลือสังคม ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ช่วยสร้างคุณภาพชีวิตพวกเราให้ดีขึ้น เงินฝากปันน้ำใจ บัญชีเดียวที่คุณปันน้ำใจให้สังคมได้ เปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
เพราะเทคโนโลยีสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงโลก ให้ ที เอ็น เอ็น Tech เสริมภูมิคุ้มกันทางดิจิทัลให้กับคุณ
Two, one, zero.
ครอบคลุมทุกประเด็น tech ทั่วโลก ทั้ง เอ ไอ Metaverse รถยนต์พลังงานไฟฟ้า โดรน ไอ โอ ที เกษตรอัจฉริยะ สมาร์ทโฟน gadget อวกาศ และพลังงานสะอาด กระชับเข้าใจง่ายต่อยอดไอเดียและเสริมอาวุธทางความรู้ในโลกดิจิทัล ติดตามนวัตกรรมใหม่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น Tech และผ่านหน้าจอทีวีในรายการ ที เอ็น เอ็น Tech Reports ที เอ็น เอ็น Tech Reports Weekly ทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และ True Vision ช่อง เจ็ดเจ็ดเจ็ด
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพ ถ้าเกิดพูดถึงกาแฟนะคะ ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าใครที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟเนี่ยไม่ค่อยจะมีคำถามอะไรเกี่ยวกับกาแฟสักเท่าไหร่ค่ะ แต่คนที่เป็นคอกาแฟหน้าใหม่หรือว่านักดื่มกาแฟหน้าใหม่เนี่ยอาจจะเกิดคำถามหลายอย่างขึ้นมานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับข้อมูลที่ได้ยินมาว่า จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ควรจะดื่มกาแฟในช่วงเช้ากันนะ เอ๊ะ จริงหรือไม่ แล้วช่วงเวลาไหนล่ะดื่มกาแฟถึงจะได้ประสิทธิภาพมากที่สุด นอกเหนือจากนี้นะคะ หลายๆคนเวลาดื่มกาแฟเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะเกิดอาการท้องเสีย ดังนั้นหมายความว่าไม่ใช่ทุกคนที่ควรดื่มกาแฟ หรือไม่ใช่ทุกคนที่สามารถจะดื่มกาแฟได้ แบบนี้ใครบ้างล่ะที่ดื่มกาแฟได้ แล้วในขณะเดียวกัน จริงๆแล้วการดื่มกาแฟให้ได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดควรจะดื่มตอนไหนมาติดตามข้อมูลไปด้วยกันค่ะ กาแฟถือเป็นเครื่องดื่มที่หลายคนเลือกดื่มเพื่อมอบความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าแก้ง่วงนอนในตอนเช้าเพื่อรับการทำงานในวันใหม่แต่ก็มีการส่งต่อข้อมูลกันในอินเทอร์เน็ตนะคะว่าเอาเข้าจริงๆเราไม่ควรจะดื่มกาแฟในตอนเช้าจึงเกิดคำถามขึ้นมาว่าเรื่องนี้ข้อมูลนี้จริงหรือไม่ บางคนอาจจะเคยได้ยินนะคะว่าห้ามดื่มกาแฟตอนเช้าเพราะฮอร์โมนคอร์ติซอลที่ช่วยรับมือกับความเครียดจะถูกผลิตออกมามากในตอนเช้าถ้าเกิดว่าเรากินกาแฟเข้าไปก็จะไปยับยั้งการผลิตคอร์ติซอลแล้วจะส่งผลทำให้เครียดได้ง่ายขึ้น อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอธิบายค่ะว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลนั้นถือเป็นฮอร์โมนที่หลั่งออกมาเมื่อร่างกายของเราได้รับรู้ถึงความเครียดแล้วถ้าเกิดมีปริมาณมากมันก็จะไปยับยั้งการทำงานของสมองทำให้เมตาบอลิซึมในร่างกายช้าลงกล้ามเนื้อสลายตัวแล้วส่งผลทำให้มีความดันโลหิตที่สูงขึ้นบางคนจึงเรียกว่าเป็นฮอร์โมนความเครียดแต่นั้นไม่ได้หมายความว่าเป็นฮอร์โมนที่ช่วยทำให้ร่างกายรับมือกับความเครียดแต่อย่างใดนะคะดังนั้นถ้าเกิดอยากจะให้ร่างกายผ่อนคลายจากความเครียดได้ไวๆเราก็ต้องลดปริมาณฮอร์โมนคอร์ติซอลลง ในกาแฟที่มีคาเฟอีน คาเฟอีนไม่ได้ยับยั้งการหลั่งคอร์ติซอลค่ะแต่จะไปกระตุ้นการหลั่งให้มากขึ้นดังนั้นการดื่มกาแฟในช่วงที่ร่างกายมีฮอร์โมนคอร์ติซอลหลั่งออกมาสูงนั้นก็จะยิ่งเพิ่มความเครียดให้กับร่างกายขึ้นไปอีก แบบนี้เราควรจะดื่มกาแฟช่วงเวลาไหนถึงจะเหมาะสมที่สุด ในตอนเช้าหลังจากที่ตื่นนอนถ้าเกิดเป็นคนตื่นเช้าประมาณ หกนาฬิกาสามสิบนาทีหรือ หกโมงครึ่งระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลก็จะค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆหลังตื่นนอนไปจนถึงช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาและ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะดังนั้นถ้าเกิดอยากดื่มกาแฟให้เหมาะสมเราก็ควรต้องหลีกเลี่ยงช่วงเวลาดังกล่าวนะคะแล้วเลือกดื่มกาแฟตอนเช้าก่อน แปดนาฬิกา ตอนสายๆก็ดื่มก่อนเที่ยงส่วนตอนบ่ายๆก็ดื่มสักประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสามอันนี้ก็สามารถที่จะดื่มได้แต่ว่าการดื่มกาแฟตอนบ่ายๆก็ต้องระมัดระวังไม่แนะนำให้ดื่มหลังเวลา สิบหกนาฬิกาหรือ สี่โมงเย็นเนื่องจากฤทธิ์ของคาเฟอีนนั้นอยู่ได้นานถึง สิบสอง ชั่วโมงค่ะอาจจะตกค้างไปจนถึงกลางคืนแล้วส่งผลทำให้นอนไม่หลับได้ แต่ละคนจะมีการตอบสนองต่อคาเฟอีนในกาแฟที่แตกต่างกันไม่เหมือนกัน บางคนดื่มกาแฟแก้วเดียว ตาค้างไปจนถึงตอนกลางคืนเลยค่ะ บางคนดื่มไปสามแก้วแล้วก็ยังไม่รู้สึกอะไร เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ร่างกายของตัวเองไปด้วยการค่อยๆลองดื่มทีละเล็กทีละน้อย ค่อยๆเพิ่มปริมาณและความเข้มข้น จนกว่าจะได้สูตรและปริมาณที่คิดว่าร่างกายของตัวเราเองรับได้แต่ถ้าเกิดว่าร่างกายมีประสาทสัมผัสไวต่อคาเฟอีนมากเกินไป แต่อยากจะดื่มเครื่องดื่มที่ทำให้กระปรี้กระเปร่า ก็อาจจะลองเป็นเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนน้อยกว่ากาแฟเล็กน้อยอย่างชาก็ได้นะคะ หลายคนอาจจะเคยสังเกตว่าผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักหรือยาระบายถ่ายท้องสำหรับคนที่มีอาการท้องผูกมักจะมาในรูปแบบของกาแฟสำเร็จรูป บางคนก็บอกว่าดื่มกาแฟยังไงก็ต้องถ่ายอยู่แล้ว แค่กาแฟธรรมดานี่แหละ ไม่ต้องใส่สมุนไพรมะขามแขกหรืออะไรทั้งนั้น แต่กับบางคนดื่มกาแฟแล้วไม่ได้มีอาการอะไรใดๆทั้งสิ้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ นายแพทย์พิรัตน์โลกาพัฒนาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาอายุรศาสตร์ หรือหมอแมว เจ้าของ Facebook Page ความรู้สนุกสนุกแบบหมอแมวอธิบายค่ะว่ากาแฟและคาเฟอีนจะมีฤทธิ์กระตุ้นตัวรับมัสคารินิก กระตุ้นให้ลำไส้เกิดการบีบตัว นอกจากนี้การดื่มน้ำหรือกาแฟในปริมาณมาก นั่นคือสามแก้วขึ้นไป ก็จะทำให้กระเพาะยืดตัว กระตุ้น gastrocolic reflex ซึ่งนำไปสู่การถ่ายอย่างหมดไส้หมดพุงได้เลยแต่อย่างไรก็ตามกรณีนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเป็นคนที่ไม่เคยดื่มกาแฟมาก่อน หรือนานๆดื่มกาแฟที ไม่ได้ดื่มกาแฟเป็นประจำ ดังนั้นใครที่รู้ตัวว่าไม่ค่อยจะได้ดื่มกาแฟก็อย่าดื่มกาแฟเป็นจำนวนมากนะคะ เพราะนอกจากจะเสี่ยงต่ออาการท้องเสียแล้ว ก็ยังอาจโดนฤทธิ์ของคาเฟอีนเข้าไปได้ เช่น ใจสั่นหัวใจเต้นเร็ว นอนไม่หลับ วิตกกังวล ปวดศีรษะ หรือบางคนอาจจะแพ้คาเฟอีน เช่น ริมฝีปาก หรือลิ้นบวม ผื่นขึ้น หากมีอาการรุนแรงก็อาจจะถึงขั้นหน้าบวม หายใจไม่ออก คลื่นไส้อาเจียน และเวียนศีรษะได้เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นเคล็ดลับสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ดื่มกาแฟ แต่อยากจะดื่มเพื่อแก้ง่วง หรืออยากดื่มเพื่อที่จะลิ้มรสชาติ ก็ควรต้องเลือกดื่มกาแฟในสูตรที่ไม่เข้มข้นมาก อาจจะเริ่มจากกาแฟลาเต้ มอคค่า หรือสั่งบาริสต้าให้ลดปริมาณกาแฟลง และอย่าดื่มเกินหนึ่งแก้วในครั้งเดียวนะคะ ตลอดทั้งวันดื่มไม่เกินสามแก้ว แล้วใช้วิธีค่อยๆจิบทีละนิด ไม่ดื่มแบบรวดเดียวหมดหรืออาจจะหาอาหารมากินระหว่างการดื่มกาแฟไปด้วยก็ได้ จะช่วยทำให้ร่างกายดูดซึมคาเฟอีนได้ช้าลงค่ะ ถึงแม้ว่ากาแฟจะเป็นเครื่องดื่มที่คนวัยเรียน และคนวัยทำงานชื่นชอบ หรือต้องดื่มเป็นประจำเนื่องจากเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยทำให้เกิดการตื่นตัว รู้สึกกระปรี้กระเปร่า แต่เครื่องดื่มชนิดนี้ก็ให้โทษต่อร่างกายได้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคบางชนิดดังนี้ค่ะ โรคนอนไม่หลับ ตามที่ทราบกันดีนะคะว่ากาแฟคือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน มีส่วนทำให้ร่างกายของเราเกิดการตื่นตัวค่ะ ดังนั้นใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนไม่หลับเรื้อรัง หรือเป็นโรคนอนไม่หลับอยู่เดิมแล้ว ควรที่จะต้องหลีกเลี่ยงการดื่มจะดีที่สุด โดยเฉพาะในช่วงเวลาบ่ายสองเป็นต้นไปโรคความดันโลหิตสูง เนื่องจากกาแฟจะมีทั้งคาเฟอีนและสารในกลุ่มไดเทอร์พีน ซึ่งสารทั้งสองชนิดนี้จะมีฤทธิ์ในการเพิ่มการทำงานของหัวใจ จึงทำให้หลอดเลือดเกิดการหดตัว ส่งผลให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้ ดังนั้นไม่แนะนำให้ดื่มในกลุ่มคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง โดยเฉพาะที่ไม่สามารถควบคุมอาการได้ โรคต้อหิน เนื่องจากคาเฟอีนมีผลต่อการทำให้ความดันที่ตาสูงขึ้นได้ ดังนั้นผู้ที่เป็นโรคต้อหิน จึงควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟ รวมทั้งเครื่องดื่มที่มีสารคาเฟอีน เพื่อไม่ให้อาการของโรคต้อหินแย่ลงค่ะ โรคกระดูกพรุน คาเฟอีนคือสารที่มีฤทธิ์ในการขับแคลเซียมออกจากร่างกาย ดังนั้นจึงมีโอกาสทำให้ความหนาแน่นของแร่ธาตุในกระดูกลดน้อยลงตามไปด้วยกาแฟจึงมีโอกาสทำให้ผู้ที่เป็นโรคกระดูกพรุน มีอาการที่รุนแรงยิ่งขึ้นได้นั่นเองค่ะ โรคไขมันในเลือดสูง ในกาแฟมีสารที่อยู่ในกลุ่มไดเทอร์พีน ซึ่งสารที่ว่านี้จะมีผลต่อการทำให้คอเลสเตอรอลโดยรวม และไตรกลีเซอไรด์เพิ่มขึ้น ดังนั้นผู้ที่เป็นโรคไขมันในเลือดสูง จึงควรต้องหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟ เนื่องจากฤทธิ์ของกาแฟอาจทำให้ร่างกายไม่สามารถควบคุมระดับไขมันในเลือดได้ดีพอสมควร ผู้ที่กำลังตั้งครรภ์ ในกลุ่มของผู้ที่กำลังตั้งครรภ์นั้น ควรต้องงดกาแฟโดยเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะกาแฟเป็นตัวการที่จะไปดึงแคลเซียมออกจากร่างกายของคุณแม่ แล้วส่งผลต่อทารกในครรภ์ที่มีความต้องการแคลเซียม เพื่อนำไปสร้างกระดูกได้ นอกจากนี้กาแฟก็ยังมีฤทธิ์ทำให้ทารกในครรภ์มีน้ำหนักตัวที่ต่ำกว่าเกณฑ์อีกด้วย รวมถึงเสี่ยงทำให้คลอดก่อนกำหนดได้อีกต่างหากค่ะ
อย่าลืมนะคะคาเฟอีนในกาแฟนั้นจะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะดื่มกาแฟแล้วไม่อยากจะให้ทำร้ายสุขภาพเราก็มีหลายอย่างทีเดียวค่ะ ที่เราต้องปฏิบัติควบคู่กันไป นั่นก็คือ หนึ่ง อย่าดื่มกาแฟในช่วงที่ท้องว่างสืบเนื่องจากกาแฟเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดเดี๋ยวจะกัดกระเพาะได้นอกเหนือจากนี้ กาแฟเขาจะมีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะด้วยดังนั้นในแต่ละวัน เราจึงจำเป็นต้องดื่มน้ำดื่มที่สะอาดอย่างเพียงพอ เพื่อที่จะชดเชยกับปัสสาวะที่ถูกขับออกไปนะคะ แล้วเวลาขับปัสสาวะออกไปเนี่ยจะมีแคลเซียมออกมาด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นต้องกินอาหารที่มีแหล่งของแคลเซียมให้สูงๆหน่อย นอกเหนือจากนี้ค่ะ ในแต่ละวันควรต้องกินผักและผลไม้ในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อที่จะช่วยกำจัดสารอนุมูลอิสระที่มาพร้อมกับกาแฟนั่นเอง เอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามวิธีการแก้ไขปัญหาถุงใต้ตาหย่อนคล้อย และหนังตาตกในผู้สูงอายุ สักครู่เดียวค่ะ
ขอบคุณทุกน้ำใจที่ทำให้ชีวิตพวกเราดีขึ้น แค่เปิดบัญชีเงินฝากปันน้ำใจ ดอกเบี้ยสูง หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ คุณรับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และปันน้ำใจไปช่วยเหลือสังคม ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ช่วยสร้างคุณภาพชีวิตพวกเราให้ดีขึ้น เงินฝากปันน้ำใจ บัญชีเดียวที่คุณปันน้ำใจให้สังคมได้ เปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ธอส ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
วันเวลาแห่งความสุข
ผมนึกภาพไม่ออกสักวินาทีเลยว่าเราจะลงเอยกันอย่างนี้ได้
ของขวัญแต่งงานคุณคู่ควรกับมันสมควรได้แล้วล่ะอุทิศตัวให้กับอาชีพการงาน
ก้าวย่างของการเติบโต
เธอจะไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่ต้องห่วงหนูหรอก
มิตรภาพและความอบอุ่นจะอยู่กับพวกเขาตลอดไปหรือไม่
ช่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าขันที่สุดเลย
ก็หวังว่าคุณจะหมายถึงเจ้าหมานะ
แต่หมดเวลามาประคบประหงมผมแล้วตอนนี้ผมเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้อย่างดีในสังคมแล้ว
ก็ได้
นี่ยังเป็นคลินิกผมอยู่นะ
ก็ใช่แต่คุณตั้งผมเป็นหุ้นส่วนแล้วนั่นไม่ได้ทำให้มันเป็นของผมด้วยเหรอ
ตอนนี้อาจไม่ใช่เวลา
ติดตามใน All Creatures Great and Small ปี สาม ทุกวันจันทร์และวันอังคาร ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทาง True Series True Visions ช่อง สองสี่ศูนย์ ที่สุดความบันเทิงระดับโลกที่นี่ที่เดียว สมัครทางออนไลน์สแกน โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 กด สาม หรือที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวเป็นประจำทุกวันจันทร์ค่ะในช่วง Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมาให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมดูแลทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อที่จะทำให้เรานั้นแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรคสิ่งที่คุณหมอแนะนำสามารถที่จะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ง่ายๆไม่ยากเลยนะคะนอกเหนือจากนี้คุณหมอก็จะมาแนะนำถึงนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวค่ะที่จะทำให้เรานั้นดู smart สดใสและอ่อนวัยไปตลอดกาลมาในสัปดาห์นี้นะคะคุณหมอจะมีคำแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาทั้งถุงใต้ตาที่หย่อนคล้อยและหนังตาตกในผู้สูงอายุค่ะวิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยทำได้ทั้งแบบผ่าตัดและไม่ผ่าตัดนะคะแต่ละอย่างก็จะมีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามข้อมูลด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับ Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณนะคะ มีท่านผู้ชมทางบ้านถามมาว่าเมื่อมีอายุมากขึ้น จะพบว่ามีปัญหาเรื่องถุงใต้ตาหย่อนคล้อยและหนังตาบนตกเนี่ย จะมีวิธีแก้ไขอย่างไร ก็อยู่ที่ว่าตกมากตกน้อยนะคะ ถ้าเป็นน้อยๆเนี่ย ก็จะบางคนก็จะแค่ ฉีดโบท็อกซ์ฉีดช่วยให้มันเปิดขึ้นนะคะ มันก็จะรู้สึกตึงขึ้นดีขึ้น ถ้าเป็นมากขึ้นก็จะใช้เครื่องมือค่ะ ก็จะมีพวกเครื่องที่ช่วยกระชับผิว ตั้งแต่กระชับตั้งแต่หน้าผากขึ้นไปมันก็จะยก ยกหนังตาที่ตกได้ แล้วก็บางคนก็มีการร้อยไหม ร้อยไหม ปัจจุบันนี้สามารถจะร้อยเพื่อเติมเต็ม แล้วก็ช่วยยกกระชับได้ด้วยนะคะ พวกเครื่องยกทั้งหลายเนี่ยมีมากมาย ตอนนี้ก็เป็นพวกที่ให้ความร้อนไปจนถึงตัวที่เฉพาะเลยสำหรับเรื่องตาเลยก็จะเป็นพวกพลาสมา อาร์ เอฟ ก็คือเป็นเป็นคลื่นพลาสมาค่ะ เป็นคลื่น คลื่น อาร์ เอฟ ก็คือคลื่นวิทยุความถี่สูง ซึ่งเขาใช้ระบบที่ปล่อยเป็นพลังพลาสมาออกมา ก็จะสามารถมาช่วยกระชับตาบน แล้วก็ตาล่างได้ ถ้าเป็นไม่เยอะมากนะคะ ก็ได้ผลพอสมควร เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูค่ะ ไปจนถึงสามารถใช้พลาสมา อาร์ เอฟ เนี่ยกรีดทำตาสองชั้นโดยไม่ต้องเย็บแผลด้วยนะคะ อันนี้คือนวัตกรรมใหม่ที่สุด ในรายที่ตกมากและถุงใต้ตาห้อยมากดีที่สุดก็คือต้องผ่าตัดค่ะ เพราะที่จะมาทำพลาสมาทำอะไรเนี่ยมันให้ผลช้าอาจจะต้องทำหลายๆครั้ง ถ้าผ่าตัดก็อาจจะจบในครั้งเดียวนะคะ แต่ในดีที่สุดก็คือกันย่อมดีกว่าแก้ค่ะ ถ้าเผื่อเราเริ่มมีปัญหาก็เริ่ม ใช้วิธีที่ไม่ต้องผ่าตัดก่อน เพราะผ่าตัดบางคนก็มีผลข้างเคียงนะคะ จากการผ่าตัดได้แล้วก็ต้องพักฟื้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แนะนำค่ะ ค่อยเป็นค่อยไปดีที่สุดก็คือการที่เราดูแลตัวเองสม่ำเสมอ ซึ่งปัจจุบันนวัตกรรมทางการแพทย์เนี่ยช่วยให้ ผิวเราเนี่ยตึงแล้วก็ไม่หย่อนคล้อย แล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยได้ดีมากๆ จนเราแทบจะเดาอายุกันไม่ได้เลยปัจจุบันนี้นะคะ แต่ถ้ามีปัญหาเยอะแล้วก็จะต้องพบหมอพลาสติก หมอผ่าตัดศัลยกรรมตกแต่งค่ะ ก็จะช่วยได้มาก เหล่านี้เนี่ย ยังไงก็ปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ แล้วก็เช็คให้ดีๆว่าแพทย์ท่านใดที่จะเหมาะสมกับปัญหาของเราที่จะทำ เพราะนี่เป็นเรื่องฝีมือค่ะ ถ้าการผ่าตัดเนี่ยนะคะ การทำพวกใช้เครื่องมือต่างๆ ก็ต้องใช้ฝีมือโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ก็เหล่านี้แต่มันทำได้แล้วปลอดภัยด้วยเพราะเครื่องมือปัจจุบันก็ทันสมัยมาก อย่าให้ปัญหาเล็กๆเหล่านี้ทำให้เรารู้สึก ไม่มั่นใจทำให้เรารู้สึกว่า ซึมเศร้าบางคนนะบอกเห็นหน้าตัวเองแล้วมันหย่อนคล้อยแล้วมัน ไม่ happy เลยไม่มีความสุขเลยไม่ต้องทนเก็บความไม่ happy ไว้ค่ะปรึกษาแพทย์มีทางช่วยปัจจุบันแล้วก็ไม่เจ็บด้วยนะคะนวัตกรรมทันสมัยมากมาย The Miracle of Healing พบกับปาฏิหาริย์หรืออัศจรรย์แห่งการบำบัดได้ที่ดร.วันค่ะ ดร.วันคลินิกค่ะขอบคุณค่ะ
สัปดาห์หน้า Health Secret by ดรอรวรรณคุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีข้อมูลข่าวสารสาระดีๆอะไรเกี่ยวกับสุขภาพที่น่าสนใจมาแนะนำกันอีกแล้วก็ต้องห้ามพลาดค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วนะคะข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพและสาระดีๆแบบนี้ติดตามกันได้เป็นประจำในช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวและเรามีแพลตฟอร์มที่หลากหลายให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram รวมถึง TikTok ในขณะที่หน้าจอของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นะและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
หลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายและภาวะเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัว ส่งผลทำให้ประชาชนส่วนใหญ่หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมาก เพื่อให้ห่างไกลจากโรค และลดการพึ่งพาการใช้ยา เน้นการป้องกันมากกว่าการรักษา และนี่ก็คือเป้าหมายหลักสำคัญของการอบรม หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้าที่นำมาใช้อย่างต่อเนื่อง และมุ่งเน้นเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมออกไปสู่สาธารณชน ในช่วงที่ผ่านมาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้าได้มีการเปิดการอบรมศาสตร์การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมจำนวนสองรุ่นมีผู้บริหารระดับสูงทั้งของหน่วยงานภาครัฐเอกชนสื่อมวลชนให้ความสนใจเข้าร่วมการอบรมกว่า สองร้อย คนเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้นำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและเพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมอย่างต่อเนื่องทางหลักสูตรเตรียมเปิดการอบรมไฮด้ารุ่นที่สามสำหรับหลักสูตรไฮด้ารุ่นที่สามได้เปิดรับสมัครแล้วเป็นการเรียนรู้ศาสตร์การแพทย์แผนใหม่โดยนำจุดเด่นของแต่ละศาสตร์มาประยุกต์เข้าไว้ด้วยกันนั่นคือแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีนแพทย์ดุลยภาพบำบัดและแพทย์ตามแนวธรรมชาติบำบัดเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้มีความรู้ที่ทันสมัยในการดูแลสุขภาพและสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปดูแลสุขภาพตนเองครอบครัวและช่วยเหลือสังคมต่อไป